นี่นะครับท่านผู้ชมนะครับแฟนช่องนะครับที่เคารพรักนะครับทุกท่านนะครับทุกพื้นที่นะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับท่านผู้ชมนะครับหลังจากที่เลขออกไปนะครับแอดนะครับก็ยังไม่มีเวลานะครับได้มีคลิปลงเลยนะครับสำหรับงวด วันที่ 16 นะครับสิงหาคม 2563 นี่แอดยังไม่มีคลิปลงนะครับ ก็วันนี้นะครับผมมาที่วัดเต่าทองนะครับ ก็คงจะเป็นคลิปแรกนะครับในงวดวันที่ 16 นี้นะครับ แอดนะครับที่มานะครับวันนั้นมากับอาจารย์พินนะครับอยู่ที่วัดเต่าทองนี่อาจารย์พินได้เลขนะครับ29นะครับ ก็ไม่ทราบว่าแฟนช่องเรานะครับมีท่านใดนะครับได้ไปมั่งนะครับเนาะนะครับ29นะครับก็ไม่ยังไม่ตรงสักเท่าไหร่นะครับ ก็29นะครับมันก็ไม่รู้จะตรงยังไงแล้วเนาะท่านผู้ชม <laughs> นะครับก็2992นะครับก็หวังว่านะครับแฟนช่องเราก็คงจะถูกนะครับ ก็มานะครับถามไทยนะครับหลังจากที่เลขออกนะครับแอดก็ไม่ได้ทักทายแฟนช่องเลยนะครับ ก็งวดที่ผ่านมานะครับแอดก็ ถูกไป 2-3 คลิปนะครับท่านผู้ชม นะครับก็จะมีที่วัดเต่าทองนะครับอาจารย์พินได้29นะครับแล้วก็บ้านสแกนะครับ บ้านสแกเนี่ยอาจารย์พินได้729นะครับตรงนั้นแอดยังไม่ได้ไปนะครับก็ จะไปในวันหน้าเนาะนะครับจะไป อย่างที่แอดเคยเรียนนะครับว่าเวลาช่องของแอดนะครับ สถานที่นะครับหรือว่าศาลเจ้าแม่ตรงไหนนะครับที่ บอกเลขถูกนะครับแอดก็จะ เป็นตัวแทนนะครับของ พี่น้องนะครับท่านผู้ชมแฟนช่องนะครับได้ ถวายนะครับเครื่อง ถวายนะครับเอามาเครื่องเซ่นไหว้นะครับพูดไปพูดมาก็ <laughs> ไม่ค่อยจะถูกนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับอันนี้ก็เรียนนะครับแฟนช่องเรานะครับ งวดนี้แอดมานะครับวัดเต่าทองนะครับเป็นจุดแรกเนาะนะครับก็ยังแม่นต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชมนะครับ ได้29อาจารย์พินเน้นๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ29เนาะ นะครับวันนี้ก็เอาน้ำแดงนะครับ มาเซ่นไหว้ท่านนะครับเนาะนะครับตาม ที่เคยรับปากกับท่านผู้ชมไว้นะครับว่าแอดจะเป็นตัวแทนนะครับของทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ ก็หวังว่าหลายท่านก็คงจะถูกนะครับ มาวันนี้นะครับก็เป็นวันพระใหญ่ด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับอาจารย์พินบอกว่าวันพระอาจารย์พินจะ ถูกเอาเลขแล้วแม่นนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ อันนี้นะครับนอกจากวัดสแกแล้วนะครับอยู่ที่วัดบ้านอาลางนะครับแอดก็ ถูกอยู่เหมือนกันนะครับตรงนั้นก็ได้429นะครับ ตรงนั้น429นะครับ ช่องแอดก็เข้าถูกอยู่นะครับทุกงวดนะครับที่แอดเอาเลขนะครับอาจารย์พินลงเนาะ นะครับ ตอนนี้ก็นะครับอาจารย์พินนะครับมาถึงแล้วก็ มาสักการะนะครับ กราบไหว้นะครับเจ้าแม่นะครับ อยู่ที่วัดเต่าทองของเรานะครับ 29นะครับวันนั้น อาจารย์พินให้มาแบบ เป็นตัวกลับนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ ก็ถือว่าตรงนะครับท่านผู้ชมนะครับ29นะครับ92นะครับเลขท้ายออกนะครับเนาะ นะครับวันนี้เรามาตามต่อกันอีกนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้นะครับแอด เคยได้ถูกมา เป็นงวดที่2แล้วนะครับ ก็ตอนนั้นได้46นะครับเลขออก64นะครับ งวดที่ผ่านมางวดวันที่16นะงวดวันที่1นะครับ ก็ได้29เลขออก92นะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับตรงนี้นะครับบัญชานะครับเขาก็จะดังอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ โดยที่ วันนี้จะไม่เจอนะครับ
เอาไปดูหนู
วันนั้นถูกไหม
หนูลืมซื้อ เปิดดูเมื่อกี้เองเห็น
ไม่เห็นหน้าอาจารย์พินเนี่ยคุณจะไม่เปิดดูใช่ไหม
ไม่หนูโทรหาเขาแล้ว เขาบอกว่ามีเลขอื่นอีกหนูก็เลยไม่ได้ซื้อ
โอ้โห
ซื้อเลขอื่น โอ้หนูเสียดายจน
เอา
ได้29กับ28
หางทูบให้หน่อยครับ
ถูก
แค่อาจารย์บอกว่างวดนี้เราจะไม่เถียงกันนะครับ งวดที่แล้วก็เถียงกันจนสรุปได้เลย 29นะครับ
ท้ายอ้าวท้ายนะ2 3 2
อาจารย์บอกว่าเห็นแล้วนะครับ
นี่เลข2นี่เลข3นี่เลข2 2 3 2นี่เห็นไหมเลข2
นะครับ
นี่เลข2นี่เลข3นี่เลข 2
ท่านผู้ชมดูนะครับอาจารย์บอกว่า2
2 3 2
2 3 2นะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับท่านผู้ชมก็ดูเอานะครับ
หรอคละเลยเงาะในอ่อนจัดเลย
อาจารย์บอกว่าชัดเจนนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ในเลข2
นะครับก็ดูแล้วนะครับ2นะ
2 3 นี่3นี่3คละเลยนี่2
ครับ 3ครับ
2 ตัวใหญ่เลยตัวนี้
2ครับ ครับ2ครับชัดครับ ครับ
นี่เลข3
ก็แอดเห็นกับอาจารย์พินนะครับท่านผู้ชมเนาะ2 3 2นะครับท่านผู้ชมดูไปด้วยนะครับ
2 3 2
ก็ขึ้นอยู่กับ อาจจะเป็นโชคของท่านนะครับ แอดซูมเข้าไปแล้วนะครับ2
2 3 2
2 3 2นะครับท่านผู้ชมนะครับเนาะ นะครับก็2ตัวแม่อาจารย์นะครับก็จะเป็นอาจารย์ที่ นะครับ
นี่
เอาเลขนะครับมีเซนส์นะครับสัมผัสสื่อสารกับทางเจ้าแม่ ตะเคียนได้นะครับก็ ท่านเห็นตัวไหนนะครับผมก็จะซูมนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับได้เห็นไปพร้อมๆกันนะครับ เพราะว่าบางครั้งแอดก็ยอมรับนะครับว่าแอดไม่ เก่งด้านนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ
ผมที่ไม่เห็นยังไงตัวนี้เลย
ก็เอาให้ท่านที่อยู่ในบริเวณวัดได้ดูไปพร้อมๆกัน นะครับ นะครับไอ้เจ้านี้นะครับก็ส่วนมากก็ท่านก็จะมาอยู่กับผมที่มาอยู่นี่ทุกงวดนะครับ ท่านเขียนไว้เฉยๆนะครับพอวันซื้อท่านก็จะลืม
แน่อาจารย์พินให้21 12 29 28
นะครับในหลักฐานยืนยันงวดที่ผ่านมานะครับเขียนไว้อยู่นะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ ตัวไหนครับ
นี่ค่ะ
ตัวนี้ใช่ไหม
นี่ค่ะ
นะครับท่านผู้ชมนะครับหลักฐานงวดที่ผ่านมาเนาะ
ชื่ออาจารย์ด้วยค่ะ
12เลขอาจารย์พินด้วยเลขอาจารย์พิน นะครับ12 29 28 275นี่เราเถียงกันเองเนาะ
จ้า
นะครับ <laughs> เลขทูบ394นะครับ ก็ มันขึ้นอยู่กับดวงใครดวงมันจริงๆนะครับท่านผู้ชมเนาะ ดูแล้วก็ เรียนพี่น้องนะครับว่าคลิปของแอดนะครับแต่ละงวดแล้วก็หลายที่นะครับ แต่สรุปเกือบใกล้ๆวันหวยออกนะครับแอดจะสรุปนะครับแต่ละคลิปนะครับ มีท่านผู้ชม คอมเมนต์มานะครับว่า แอดทำได้ถูกต้องแล้วนะครับก็ขอบคุณเนาะ ท่านผู้ชมนะครับก็ตามดูนะครับว่า เจ้าแม่แต่ละเจ้าแม่นะครับ สถิติตรงไหนนะครับที่เคยแม่นนะครับท่านผู้ชมก็เลือกนะครับแล้วก็ตัดสินใจดูนะครับ
บาตัวบาตัว เจ้าแม่ตีบาตัว โอ้ยครบเน็กครบได้เทนสาธุสาธุ
งวดนี้อาจารย์ได้ไปแล้วนะครับ232นะครับท่านผู้ชม
ขอสามตัวค่ะ
ตอนนี้อาจารย์ยังขอ2ตัวอยู่นะครับ
สองตัว
นะครับก็ดูแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ วันนี้อาจารย์พินมาในลุคใหม่นะครับ ตัดผมใหม่นะครับ
โลแล้ว
สดใสหล่อนะครับวันนี้ เราก็ <laughs> ทรงผมคล้ายๆบัญชานะครับ อาจารย์บอกว่าเห็น29เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมเนาะ
29มันเลย
มันจะออกซ้ำไหมอาจารย์
ไม่รู้นี่29นี่ขอสองตัวได้ออก29นี่เลข2นี่เลข9ยังจะเอาไหมนะ
ไหนครับ29
นี่ เลข2นี่เลข9นี่เลข2นี่เลข9
อาจารย์บอกว่าเห็น29เลขเดิมนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวเอาไหมเอาไหม
เลขนั้นมันเป็นเลข3นะอาจารย์
เดี๋ยวจะแค่นั้นไหมแล้ว
3 ชัดนะครับ ตอนนี้อาจารย์ยังขอ2ตัวนะครับเจ้าแม่ยังไม่ให้นะครับ งวดที่แล้วเต็มๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ29นะครับก็ไม่รู้ว่า ท่านใดนะครับดูแล้วก็ถูกกันบ้างนะครับท่านผู้ชมเนาะ บางท่านก็บอกว่า อาจจะมีการพูดเอาเองหรือเปล่านะครับก็เรียนแฟนช่องนะครับว่า คลิปของแอดลงไปนะครับก็ไปดูได้นะครับเจ้าแม่ตะเคียนวัดเต่าทองนะครับเนาะ นะครับแล้วก็ตัวที่แอดสรุปนะครับก็เขียน29ไว้ชัดเจนนะครับ ก็มีหลายที่นะครับที่ มีเป็นเลข3ตัวนะครับ ก็ตอนนี้นะครับคลิปของแอดก็เข้าต่อเนื่องนะครับทุกงวดเลยที่ผ่านมาเนาะตั้งแต่โควิดนะครับ
เลขห้าเลขสองแล้วใช่ไหม นี่เลขห้า ให้ดูเลขห้ามัน
เลข5ครับดูตาเปล่าชัดอยู่ครับอาจารย์
เลขห้า
นะครับอาจารย์บอกว่า
นี่เลขสอง นี่เลขห้านี่เลขสองเลขสองข้างบนนี่เลขสองนี่เลขห้านับลงอย่างนี้เลย
5ชัดนะมองตาเปล่าชัดนะครับอาจารย์แต่ในกล้องผมไม่มั่นใจ
ไม่เห็น
เลขอะไรนะครับ
เลขสองนี่เลขห้า
มันจะย้อนอย่างนั้นดีครับอาจารย์ เอาเป็น25เลยดีครับ
25
ครับ ท่านผู้ชมดูนะครับอาจารย์บอกว่า
25 25
25นะครับเนาะนะครับ
ล่าง25
ล่างนะครับ25นะครับท่านผู้ชม
บน2 2 3 2
บน232นะครับล่าง
2 3 2
25นะครับท่านผู้ชมดูไปพร้อมๆกันนะครับ
นี่เลขสองเลขสามเลขสอง
ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
เลขบนคลาเลยนี่ในเลขห้านี่
232
2 3 2
แล้วก็25นะครับ
2 5
ไม่เห็นตัวอื่นนะครับอาจารย์
ไม่เห็น
นะครับก็ดูไปพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชมนะครับเผื่อท่าน มีดวงในด้านนี้นะครับท่านก็อาจจะเห็นต่างอาจารย์ก็ไม่ว่านะครับ อาจารย์นั้น7ไหม
ตรงนี้
7ไหมอาจารย์ชัดมากเลยนะ
7ตรงนี้7
ข้างหลัง8ไหม
6
ไหนเนี่ย ตัวนี้เนี่ย
7โน่ ห้ามันโดนไปนา
ไม่ตัวล่างเข้าไปอีกครับ
ย่อยมก หลุดแล้ว
ไม่ถัดไปอีกขวา นั่นแหละครับผมว่า7ไหม
นี่7
7ไหม
ครับ
นี่7
ไอ้นั้น8ไหม
นี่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 6นี่8อยู่นี่ นี่7นี่6นี่8
7 6 8
ครับ นี่2 5นี่
ผมมองเป็น78นะอาจารย์
นี่8ไปนี่นี่8ไป
เนาะ มันเป็นได้หลายตัวนะตัวนั้น
ครับ
ใช่
นี่เป็น6เป็น8ด้วยนี่
หัวมันขมวด
ขมวดลง
หมดข้างบน
ครับนี่
เป็น9 ก็ได้นั่นน่ะ
ขมวดตรงนี้
ครับ
ว้าว
ให้ชัดนี่
เอาชัดๆกว่านี้หน่อยดิ
ชัดๆกว่านี้ว้า
เจ็ดชัดเลยเจ็ดนะ
เจ็ดเนี่ยชัดแน่นอนแหละ
7ได้ชัวร์นะครับ
โอ้แปดเลย
8นะ ผมว่า8นะอาจารย์หรือว่าไงจะมองไกลๆ
แปดก็มันสามเลยนี่มานี่
นั่นแหละ
3เนาะ
สาม
3
นี่เจ็ด เจ็ด
สาม
สามหกนี่
นั่นแหละ
ครับ
ใช่ไหม
ครับนี่เลขหกนี่ผมมาอย่างนี้หมุนมาอย่างนี้ขึ้นนี้ แต่เลขว่าสองมันจะออกไหม
เลขพศ
ไม่แน่
36
3 6
6 3
6 3
76 736
7 3 6
มันพศ63ไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวกัน
เกี่ยวกัน
นี่เจ็ด
นะครับก็
นี่เลขสามนี่เลขหกสามตัว
3 ตัวนะครับชัดเนาะเห็นหลายคนหลายท่านเห็นชัดนะครับ7 3ก็ชัดนะครับ
นี่เลขสามก็ชัดนี่ มันแต่ก่อนเป็นแปดนี่มันมาแล้วนี่เป็นขึ้นสามเป็นหก
เอา
เป็นเจ็ด
ชัดใช่ไหม ครับ2 3ชัดมากเลย7 7 3เนี่ย7นี่ชัดนะครับ
เจ็ด
3ก็ชัด
สามหก
แต่ท้ายใน6เนี่ยผมไม่มั่นใจนะครับท่านผู้ชม
นี่มันเป็น
แต่อาจารย์บอกเป็น6นะครับก็เอาเป็นเลขอาจารย์แล้วกันนะครับ ก็ดูไปนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับให้หลายท่านนะครับมาวันนี้ได้ชมกันนะครับ
เลขสองสองห้า นี่เลขสองนี่เลขห้า เลขละเธอนิ่งมองให้จัดมองไปอันจานมาให้
นะครับท่านผู้ชมเนาะ
เน้นเลขมันแน่เลยได้เลย
มางวดนี้อาจารย์ได้3หางนะครับได้2 3 2 2 5แล้วก็7 3 6นะครับท่านผู้ชมนะครับเนาะนะครับอันนี้ก็เรียนนะครับท่าน ผู้ชมนะครับ
สามนี่มันอาจ
ครับเข้ามาแล้วนะครับก็จะลืมนะครับให้กำลังใจแอดนะครับด้วยการ กดติดตามนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับ
แม่ โนอ
กดไลค์กดแชร์นะครับ
โตแล้วเห็ดเรา
เพื่อให้กำลังใจนะครับกับแอดแล้วก็อาจารย์พินนะครับ
ก็จะมุกเกิน
นะครับ
เรา
ยังเถียงกันยังไม่หยุดนะครับท่านผู้ชมเนาะ
อันเต้มองโซจีน่ะ
จ้า
จัดเลขมองเลยมอง
ท่านเขียนไว้นะครับงวดที่ผ่านมาก็
ซื้อให้สะพัดแล้ว
มาอยู่กับอาจารย์พิน
แต
ให้สะพัดที่ลักร้อยเบิ้ลหกซอง
่ก็มีดันยาย โยนก็กลัว โยนเนาะกูตรงนี้เนาะไม่ให้กูก็ไป
ตัวนะพูดได้ตัว
เฮ้ยก็ได้ตัวเท่านั้น
ให้ไปอะไรชมมองเด้อไอ้บุญ
จ้า
มาไอ้เล็กนะ
โตนังเหือจานนอนนะกันนี่
อาจารย์ก็บุญเตว
ได้ไว้เห็นแต่เราเขียนออนเสียทึน
ถ้าไม่บอกก็ว่าไปอย่างหนึ่งนี่ก็บอกชัดๆแล้วดันไปเอาเลขอื่น
ผมเขียนให้ด้วยนะผมเขียนให้ด้วยเขียนให้ดูด้วยนะ นี่แต่ก่อนแ
วันนั้น
ครับนี่แหละครับพี่น้องนะครับตัวอย่างว่า
กให้ 28 28มันลบทิ้งนะ
คนเราเมื่อดวงมันยังไม่ถึงนะครับก็จะเป็น
เฮ้ยโบก
มามัน
ลักษณะนี้นะครับ
ทะเบียน ฉะนั้นเราไป
28
ก็เขียนเลขอาจารย์พินไว้แล้วนะครับแต่ท่านก็ลืมซื้อนะครับ
ทะเบียนเออ 928 ทะเบียนรถเขา88แต่ฉะนั้นมองไปจุดทูบเนาะจุดทูบเห็น3
ครับ
394แล้วก็
แต่เล็กมันแน่นอนกลับนี่นอนกลับเอ้เพราะให้ว่าเริ่มแรกมันขึ้นตัวใหม่ๆสะพัดบุญ
275ในมอง
ล่าง46มันออก64ตอนนั้น งวดก่อนอัน287ไอ้ละ286น้องอัน10 17อ๋ออัน73ไอ้ละ83ไปเห็นตีอันมองค่อยไป
ครับก็เป็นการ ฟังนะครับ อาจารย์พินนะครับ สนทนากับ แฟนคลับของอาจารย์นะครับ
กีค่ะ
บวยเลยเนาะบนไอ้ไกลนะนั่นแหละ ไหวสะพัดมันนี่เคยไกลกู้รองนี่ไกลนะ ไอ้ละจะลอยมารับแต่นวล น้อยตาว่าแล้วไอ้เราวีเรื่อง เราเขียนอันไม่เองบนเราเขียนเนี่ยเราลบบ่ให้ปึ๊บตีเราลบเลยตีเรา ลบเราให้เฮ้ย28เขียนล้อเราไปเขียนล้อ เราลบบ่เลย28อัน29ซะนี่ เป็นตีมองไว้ไว้เห็นยันโตจุ่มเลยมองมันเลยนะ
ก็ได้แอลหนอน
เราเขียนอัน28ลบบ่แล้วเราลบบ่แล้วไอ้ไกลลบ
ดูแรงเรือ
ดูเดินโจมันหนอนเนาะสแนก็ ไอวีแล้วสแนก็เกลอ แน่แน่
ไปตัวในคลาเลือกไปตัว อ๋อเราพาตัว อันสอง
ก็ต้องกลับปากกลับจอต้อง
32เรานี่ไอ้เราไม่เต็มไม่เต็มเชิญ ไปไม่เต็มไม่เต็ม ยอมนี่ ก่อนก็มอรออันจะ แม่นเอาอันเลย ไปทอนหลักอะไรเลย
นะครับท่านมีท่านนะครับอยู่นี่นะครับถ่ายอยู่ในโพรงนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับ จะมีแสงสีออกมานะครับ นี่ก็นะครับท่านเอาโทรศัพท์มือถือท่านถ่ายไว้นะครับ เห็นเลขไหมครับโอ้สวยงามนะครับท่านผู้ชม นะครับ ครับ แสงสวยนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ ตรงโพรงนี้เนาะ นะครับ ก็ ของแอดถ่ายแล้วไม่มีนะครับ
ไม่เป็นไรใช่ไหมอาจารย์
ไม่เป็นไร
เปิดครับเปิดให้มันออกไง
มันให้ออกเลย
โอ้เขาไม่ให้ปิดโพรงปิดถ้ามันมีโพรงเลยโอ้ย
เขาไม่ให้ปิด ถ้าต้นไม้มีโพรงน่ะเขาใช้ถูกตลอดเลยนะ
ใช่ใช่
แต่ถ้าอุดโพรงมันก็อุดตันหมดอ่ะ
ใช่มันก็
มันไม่มี
คืออุดไว้เนาะถ้าเราเปิดระบายออกนี่เลขมันจะต่อไปก็
ไม่แต่ก่อนในคนมันเยอะเขาจะล้วงนะ
อ๋อกลัวเขาล้วง
จ้า
อ๋อ
คนเราอยู่ตรงนี้มันกล้าล้วงหรอก
ใช่ใช่
จะไม่มีเราที่แรก
สัมผัสหลักอีกเลยวันนี้ฮะ ตก22นี่ก็22คือ
ก็เลขนะครับ ตรง นู่นกับตรงนี้นะครับ ก็ เลขตัวเดียวกันนะครับ ท่านผู้ชมเนาะ นะครับ ตอนนี้นะครับเรา เขาเปิดโพรงแล้วนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยกลัวคนเยอะนะครับ มาแล้วจะล้วงนะครับ ก็เลยปิด ครับวันนี้ก็เลย
คนมันมือบอล
<laughs> เปิดแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ งวดนี้แน่นอนครับท่านผู้ชม นะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
มัดไว้อย่างนี้ไม่เป็นไรเนาะอาจารย์
ไปฟังนู่นแล้วฟังรู้มันต้องปิดต้องนี่
เป็นไงอาจารย์นะครับโอ้ตะเคียนตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่แต่ก่อนเขาปิดรูไว้แต่ก่อนจะมี
อ๋อเมื่อก่อนเขาปิดรูไว้นะครับท่านผู้ชมเนาะอ๋อเอาผ้า
ครับแต่พอมาจับดูมันออกเลขเลยนี่
โอ้เขาบอกว่าตะเคียนถ้ามีรูนี่
โพรง
เขาไม่
นะครับเลขมันจะออกบ่อยนะครับท่านผู้ชมเนาะ
หายใจไม่ออกครับ
นะครับ
ออกบ่อย
นะครับท่านจะให้แม่นนะครับ
โบราณเขาว่ามันออกบ่อย
โอ
ไปเปิดเลยเปิด้
เปิด
นี่เดี๋ยวผมจะเปิดเลย
รูออกเลยนี่เปิดออกเลย
ไม่ต้องมัดหรอกเปิด
นะครับ
ไม่ต้องปิดโพรงแล้ว นี่มันเล
เขาบอกว่าถ้ามี
ขมันซ่อนอย่างนี้แหละ
โพรงนี่มีรูนี่
ให้เปิดล่ะไปนาไกลไปเจอได้
จะ ออก นะครับเลขจะออกนะครับ
นอนใกล้เลย
อาจารย์พินเห็นเป็นเลขอะไรนะครับ
3623
ได้4 ตัว
ไอ้สี่ตัวสี่ตัวก็สองตัวจับเอาสองตัว
3 6 2 3
ครับ
ให้อีกสองตัวสิ
ไม่เห็นไม่เห็น
พอดีมัน
ในสองตัวสามตัวกันตัดไอ้นั่นเนี่ยเนาะ6 2 3
ไหนอาจารย์ชี้หน่อยครับ
นี่เลข3นี่เลข6นี่เลข2ชัด นี่เลข3ชัด
นะครับท่านผู้ชมดูนะครับเพราะว่ากล้องแอดเข้าไปไม่ได้
มันอยู่ในโพรงนี่
อยู่ในโพรงนะครับ ก็ ที่ตามดูตำรานะครับเขาบอกว่าเลขที่อยู่ในโพรงนี่ตะเคียนที่มีโพรงมีรูนี่ เลขจะออกนะครับ แม่นด้วยนะครับท่านผู้ชมเมื่อก่อนรูตรงนี้ถูกปิดนะครับท่านผู้ชมดูนะครับเผื่อ ท่านโชคดีนะครับจะเห็นตัวอื่นนะครับ
ถ่ายรูปน้องวีพอ
เห็นไหมครับท่านผู้ชมอาจารย์บอกว่า
กลับไปกลับเราเนี่ย กลับเราตู้เต้น
3 6 2 3 4 ตัวนะครับก็จับเอานะครับท่านผู้ชมเนาะ
จับเอา6 2 3
6 2 3
3 2 6
3นะครับก็เอาตามนั้นนะครับก็กล้องจะขยับนิดนึงนะครับ เพราะแอดเอาเข้ารูไปไม่ได้นะครับ เป็นโพรงนะครับโอ
เลขไอโซนโกเตรงเล้ข
นะครับนี่เปิดไว้ให้หมดเลยนะครับ ต่อไปเลขนะครับ
เปิดได้รางวัลเด้อลูกหลาน
นะครับมันเปิดให้เลขออกนะครับ
แล้วจ้ะ นะบุญเล็กแล้วเจ้าผู้บุญโตพี่นี่ผู้โคบิน
ท่านมัคคทายกเนี่ยก็อยู่ด้วยกันตลอดวันนั้นก็ไม่อยู่
จ้ะไม่อยู่
นี่เฟิร์สแน่แน่สองซองเลยเองแน่
สองพื้น
ก็ซองอีตู้นั่นโดแน่เฟิร์สแน่มันจะเบิ้งมาอยู่เนาะแน่
เลขอยู่ในโพรงนะครับ
โทษเด้อ
3623นะครับก็ตอนนี้ก็กำลังรื้อ นะครับท่านผู้ชมเนาะเปิดโพรงนะครับให้เลขออกนะครับ โอ้ยเราก็ไม่เคยได้มาดูนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ไม่กล้าเปิด
นะครับนี่แหละครับโอ้เป็น
เปิด
นะครับเป็นโพรงนะครับ